การตัดสินว่าคนใดดีหรือไม่ดีอาจขึ้นอยู่กับมุมมอง และสถานการณ์แต่มีนิสัยบางอย่างที่คนส่วนใหญ่มองว่าเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อตัวเอง และผู้อื่น ซึ่งอาจบ่งบอกถึงการเป็นคนไม่ดี ได้เช่นหนึ่งพูดโกหกหรือหลอกลวงการพูดโกหกเป็นนิสัยที่ทำลายความไว้วางใจในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะโกหก เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบการไม่ซื่อสัตย์มักจะสร้างความเสียหายทั้งต่อตนเอง และผู้อื่น ในระยะยาวการพูดโกหกหรือหลอกลวงหมายถึงการให้ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงหรือบิดเบือนความจริง เพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ซึ่งอาจมีแรงจูงใจที่แตกต่างกันเช่นเพื่อปกป้องตนเองหลีกเลี่ยงความผิดสร้างภาพลักษณ์ หรือแม้กระทั่งเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวรูปแบบของการพูดโกหก โกหกโดยตรงบิดเบือนความจริงปิดบังความจริงสร้างเรื่องราวหลอกลวงการพูดโกหก อาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย ในบางสถานการณ์แต่ถ้าเป็นนิสัยที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งอาจทำให้เกิดผลเสียทั้งต่อตัวเอง และคนรอบข้างการพูดความจริง และซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของการสร้างความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน 2. เห็นแก่ตัวหรือเอาเปรียบผู้อื่นการคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัว โดยไม่สนใจความรู้สึก หรือผลกระทบที่เกิดกับคนอื่น อาจทำให้คุณดูเหมือนเป็นคนที่ไม่แคร์ใคร และยากที่จะร่วมงานหรืออยู่ร่วมกันในสังคมการเห็นแก่ตัวหรือเอาเปรียบผู้อื่น หมายถึงพฤติกรรมที่คำนึงถึงแต่ประโยชน์ หรือความต้องการของตนเองโดยไม่สนใจผลกระทบต่อผู้อื่น หรือการใช้โอกาสในสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้ตัวเองได้เปรียบ โดยอาจทำให้คนอื่นเสียเปรียบหรือเดือดร้อนลักษณะของคนเห็นแก่ตัวหรือเอาเปรียบไม่แคร์ความรู้สึกของผู้อื่น ชอบใช้ประโยชน์จากคนอื่น และเลยคอวอ หามรับผิดชอบของตัวเองเอาชนะหรือได้เปรียบ โดยไม่คำนึงถึงความยุติธรรมไม่ยอมเสียสละ หรือช่วยเหลือการตระหนักรู้ในนิสัยของตัวเอง และเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และได้รับความเคารพจากผู้อื่น 3. ชอบดูถูกหรือเหยียดหยามผู้อื่นคนที่มีนิสัยชอบตำหนิวิจารณ์ หรือพูดจาทำร้ายจิตใจผู้อื่นบ่อยครั้งมักถูกมองว่าเป็นคนที่ขาดความเห็นอกเห็นใจ และไม่ให้เกียรติผู้อื่นการชอบดูถูกหรือเหยียดหยามผู้อื่นหมายถึงพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรู้สึกเหนือกว่า และการมองว่าผู้อื่นด้อยกว่าในด้านใดด้านหนึ่ง เช่น ฐานะทางสังคมความสามารถเชื้อชาติเพศ หรือความคิดโดยแสดงออก ผ่านคำพูดการกระทำหรือท่าทีที่ทำร้ายจิตใจ และลดคุณค่าของผู้อื่น ลักษณะของพฤติกรรมดูถูกหรือเหยียดหยามคำพูดเสียดสีหรือประชดประชันการแสดงออกถึงความเหนือ กว่าแบ่งแยกและเหยียดหยามล้อเลียน หรือทำให้ผู้อื่นอับอายการดูถูกหรือเหยียดหยามผู้อื่น ไม่เพียงแต่ทำร้ายจิตใจคนอื่น แต่ยังส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ของตัวคุณเองการพัฒนาทักษะการสื่อสารและฝึกความเห็นอกเห็นใจจะช่วยให้คุณเป็นคนที่น่ารัก และน่าเคารพมากขึ้นในสายตาคนอนอบข้าง 4. ไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองคนที่มักโยนความผิดให้คนอื่น หรือละเลยผลกระทบจากการกระทำของตัวเองมักถูกมองว่าไม่มีวุฒิภาวะ และไม่สามารถไว้ใจได้การไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองหมายถึงพฤติกรรมที่ปฏิเสธ หรือหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดจากการกระทำหรือการตัดสินใจของตัวเอง โดยอาจโยนความผิดให้คนอื่น สถานการณ์หรือปัจจัยภายนอกแทนที่จะยอมรับความผิดพลาดของตนลักษณะของคนที่ไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองโยนความผิดให้คนอื่นหาข้ออ้างเพิกเฉยต่อผลกระทบที่เกิดขึ้น ไม่ยอมรับความผิดพลาดทิ้งภาระหน้าที่ให้คนอื่น การรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและพัฒนาตนเองคนที่พร้อมจะยอมรับความผิดพลาดและหาทางแก้ไขมักได้รับการยอมรับและความเคารพจากผู้อื่นมากกว่า